ผมเลี้ยงหมาตัวหนึ่ง ชื่อบักทองพันธุ์ไทยหลังอาน ปกติมันเห่าเสียงดังฟังชัด แต่เมื่อคืนมันเห่าเสียงหลงแบบที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ตอนนั้นมันดึกมากแล้ว ผมกำลังจะเข้านอน บักทองมันนอนอยู่ปลายเตียง จู่ๆมันก็ลุกพรวดขึ้นมา แล้วเห่าหงิงหงิงเหมือนกลัวอะไรมากๆ ผมก็ลุกขึ้นมาดู บักทอง เป็นอะไร เห่าอะไรของแก มันไม่ฟังผมเลย มันจ้องไปที่มุมห้องมืดๆ แล้วก็เห่าเสียงหลง เสียงเหมือนคนกำลังร้องไห้ ผสมกับเสียงหมาเห่า ผมขนลุกซู่ ผมค่อยๆ เดินไปเปิดไฟ มองไปที่มุมห้องนั้น ไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครทั้งนั้น ผมก็คิดว่า สงสัยมันคงจะเห็นอะไรผิดสำแดง ไม่มีอะไรหรอกบักทอง นอนเถอะ แต่พอกำลังจะเดินกลับไปที่เตียง บักทองมันก็เห่าอีก เห่าหนักกว่าเดิม คราวนี้มันไม่ได้จ้องแค่ที่มุมห้อง มันจ้องไปที่ใต้เตียง ผมตัดสินใจก้มลงไปดูใต้เตียง ใจเต้นแรงมาก มืดสนิท มองอะไรไม่เห็นเลย แต่ก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนหายใจ แผ่วเบา ผมรีบถอยหลังออกมา เปิดไฟทุกดวงในบ้าน แล้วก็อุ้มบักทองออกมาจากห้องนั้นเลย คืนนั้นผมนอนไม่หลับทั้งคืน เช้ามาผมรื้อเตียงออกมาดู ไม่มีอะไรเลย แต่บักทองก็ยังคงเห่าเสียงหลงทุกครั้งที่เดินผ่านห้องนั้น ผมไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในห้องนั้นกันแน่ แต่ที่รู้คือ ผมจะไม่กลับเข้าไปอีกแล้ว